จ๊ะ นงผณี เคลื่อนไหวเรื่องการเมืองบอกการเมืองทำให้เราเห็นว่ามีคนอยู่3ประเภทชีวิตจริง มันต้องซับซ้อนและเลือกคำว่าผลประโยชน์เท่านั้น คนบันเทิงหลายคนออกมาแสดงความเห็นหลังเมื่อวานนี้วันที่ 22 สิงหาคม 2566 นายเศรษฐาทวีสิน ถูกโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 โดยมีคะแนนเสียงเห็นชอบ 482 ไม่เห็นชอบ 165 งดเสียง 81 ในขณะเดียวกันนักร้องลูกทุ่งสาว จ๊ะ นงผณี ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นการเมือง โดยเธอโพสต์ข้อความว่า การเมืองทำให้เราเห็นว่ามีคนอยู่3ประเภท 1. ชอบเท่ากับเห็นชอบ 2. ไม่ชอบเท่ากับไม่เห็นชอบ 3. เฉยเฉยเท่ากับงดออกเสียง พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองอีกว่า การเมืองสอนให้เรารู้ว่าชีวิตจริงมันต้องซับซ้อน และเลือกคำว่าผลประโยชน์ เท่านั้นนะนนท์คนตรงคนชัดเจนอยู่ได้สองแบบคืออยู่ยากกับอยู่ไม่ได้ เช้านี้วันที่ 23 สิงหาคม 2566 โฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎร เผยในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง เศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เตรียมพิธีรับพระบรมราชโองการที่พรรคเพื่อไทย 18 นาฬิกา